ครับแม่ FC แล้วสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับสวยๆแล้วสวยๆครับผมเสียงขอบคุณครับ สวัสดีนะครับแม่ FC ครับผม วันนี้น้องถุงเงินไม่ได้ไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะครับ วันนี้คุณตาพักหนึ่งพักนะครับ ผมเพราะว่าวันนี้คุณตาอยู่คนเดียวเนาะคุณยายเข้าโรงพยาบาลเนาะยังเข้าโรงพยาบาลรอผ่าตัดนะครับ ผม ก็คุณตาไม่ได้ไลฟ์คุณตาก็มีผลไม้ให้น้องถุงเงินทานครับผมให้น้องถุงเงินทานเหมือนเดิมนะครับ ครับผมมีกล้วยนะครับ เดี๋ยวคุณตาจะผ่าเอากล้วยก่อนเนาะนี่กล้วยนะครับ ผมมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็มีกล้วยให้นะครับ ผมให้กับน้องถุงเงินเราทานนะครับ ผมเฮ้ยลืมไปเอานมมาครับผมให้ทานกล้วยด้วยนะครับ ผม นี่ก็แตงโมก็จัดให้เลยนะครับ ผมเกาะน้ำเห็นบอกครับผม นี่ก็แตงโมนะครับคุณตาก็จัดให้น้องถุงเงินเลยครับ ผมโอ้สีเหลือง น้ำผึ้งอ่ะ น้ำผึ้งอ่ะหยดน้ำผึ้งอ่ะ อันนี้น้ำผึ้งไหมโอ้อันนี้แดง แดงสวยมาก สีแดงสวยมากเลยครับผมทานนี้ก่อน เดี๋ยวคุณตาจัดอีกครับ บนเตียงนี้ให้หมดเลยครับผมเดี๋ยวให้ลองให้ครีมก่อนให้ครีมก่อนครีมก่อน ถึงเราไม่ขายเราก็เดี๋ยวยกก่อนอร่อยไหมเนี่ยจะเลือกทานอะไรก่อนเนาะอ้าวจะเลือกทานอะไรก่อนเนาะน้องถุงเงินวันนี้อยู่กับฟานวีทนะฟานวิทดูแลนะครับ แต่ว่าฟานวิทไม่ได้เดินนะครับ ผมเพราะว่าฟานวิทก็จะให้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยให้คนอื่นเข้าใกล้อยู่แล้วนะครับ ผมเพราะว่าจะน้องจะให้เฉพาะคุณตานะครับ เป็นคนดูแลให้นะครับโอ้ยอันนี้มีแตงโมแบบสายน้ำผึ้งด้วยนะนี่สายน้ำผึ้งโอ้กินอร่อยเลยเอาให้อร่อยเลยลูกมีกล้วยเหมือนเดิม กินให้อิ่มๆเลย วันนี้คุณตาไม่ขายก็กินให้อิ่มอ่ะเดี๋ยวเอาตะกร้ามาเดี๋ยวคุณตาพาต่ออ่ะมาถือผ่าแตงโมต่อแล้วกล้วยต่อเอาผ่าแตงโมก่อนมา เอากล้วยด้วยเนาะกล้วยก่อนกล้วยก่อน มีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะครับแม่แม่ หวีเบ้อเร่อเลยครับผม วันนี้ได้กล้วยบ้านครับผมวันนี้พอดี คุณยาย ข้างบ้านนะครับแก ล้มต้นครับผมคุณตาเลยให้เก็บลูกไว้ให้คุณตานะอันนี้สุกโดยธรรมชาติเลยนะครับผมเราไม่ได้ซื้อตลาดเราให้กินอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ไม่เหมือนตลาดเนาะไม่รู้บ่มแก๊สไหม นะครับผม คุณตาก็ให้กินแบบจุใจไปเลยนะครับโอ้มีแต่หวีใหญ่หวีสวยด้วยนะนี่ ตาให้กินแบบจุใจไปเลยนะน้องถุงเงิน หมดยังนู่นไปดูซิหมดยัง ถ้าหมดแล้วก็มาอีกเดี๋ยวคุณตาผ่าต่อ ผ่าอ่ะดูที่ลูกนี้เป็นยังไง โอ้ลูกนี้ก็แดงสวยมากเลย ลูกนี้ก็ สวยครับผมลูกสวยสวย โอ้โห แตงโมมีแต่สวยๆเลย ชิมซิอร่อยไหมลูกเล็กๆเนี่ย โอ้โห อร่อย หวานมากครับ เล็กพริกขี้หนู โอ้เนื้อแน่นว่ะ เนื้อแน่นเลย ไม่ได้ขายคุณตาก็เหมาเหมือนเดิมครับผม เหมาหมดยังเนี่ยมาดูสิโอ้กินแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย เอาอีกหนึ่งตะกร้า ทานหมดเดี๋ยวให้อีก ทานหมดเดี๋ยวให้อีกนะครับผม นั่งตานั่งเลย เดี๋ยวทานหมดเดี๋ยวให้ต่ออีกนะ ครับผม พอดี วันนี้ก็คุณตาก็เลยได้ถือโอกาสให้น้องพักผ่อนด้วยนะครับไม่ได้ไลฟ์ครับผม ก็ให้น้องพักผ่อน ก็ให้กินเลยนะครับผม คุณตาจัดมาให้ชุดใหญ่เลยนะครับผมให้ ชุดใหญ่เลยมีทั้งกล้วยทั้งแตงโม มาดูครับผมว่าน้อง ชอบอะไรดีกล้วยหรือแตงโมดีเนาะ ให้แม่ๆมาชมใกล้ๆเลยนะครับผม อ๋อ ดูว่าจะหยิบอะไรนะครับผม โอ้หยิบแตงโมก่อนเลยแม่ๆเอ้ย ดูของอร่อยด้วย ฟังเสียงเนาะ กินให้จุใจไปเลยเด้อลูก เดี๋ยวทานเสร็จคุณตาก็เอาไปอาบน้ำนะครับผม วันนี้ยังไม่ค่อยหนาวมากนะครับ นี่ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะครับ คุณตา เพิ่งมาถึงนะครับ ผมคุณตาเพิ่งมาถึงนะครับ ผม คุณตาเพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นะครับ ผมมาจากสุรินทร์เนาะ เพราะบ้านของคุณตาไปสุรินทร์นี้ก็ไกลพอสมควรนะครับ ผมก็ประมาณสัก 70-80 กิโลได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าคุณตาอยู่เขตชุมพลบุรีเนาะ แล้วน้องแล้วที่สุรินทร์ ของเราไปเดินทางไปจังหวัดก็ไกลพอสมควรนะครับ ผมแม่แม่ FC ครับ โอ้กินอย่างอร่อยเลยเนาะคิดถึงคุณตามากละมั้งนี่ โอ้ยดูกล้วยกล้วยไม่ยอมกินเลย กินแต่แตงโมเลย โอ้ชอบมากเลยของหวานแตงโมกล้วยสงสัยเบื่อไหมกินทุกวัน <laughs> ขนาดคุณตาไม่อยู่ฟานวิทย์ก็ดูแลดีนะ ดูท้องกลมเลยนะครับ ผม ท้องกลมเลยนะเดี๋ยวคุณตาก็เอาไปอาบน้ำมาผม เดี๋ยวให้ทานก่อนเนาะทานเสร็จอิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็ปะแป้งอาบน้ำนอนเนาะ อิ่มแล้วก็ปะแป้งอาบน้ำนอนนะครับ มาถือสิ เดี๋ยวเอาแตงโมมาให้อีก มาผ่าให้อีก เอาเป็นลูกเลยไหม เป็นลูกเลยไหม ว้าว <laughs> เป็นลูกก็ยัดทีเดียวเลย โอ้โห เป็นลูกก็เอาทีเดียวเลย โอ้ ลูกแตงโมไม่ใช่แตงโม ลูกแตงโม ลูกแตงโมนะดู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 ถือไว้เลย เอา สวัสดีครับแม่แม่ FC กับโลกสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม ทานเลยทานให้เต็มที่เลยนะครับ ผม ให้น้องถุงเงินทานเต็มที่เลยวันนี้ไม่ได้ขายแต่ว่าเรา ไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่ก็ให้น้องทานนะครับ เพราะว่า อยากให้น้องสมบูรณ์อ้วนเนาะ จะได้น่ารักน่ารักนะครับ เป็น ลูกที่น่ารักของแม่ๆนะครับ ผม จะอ้วนไว้ก่อน ก็สวัสดีขอบคุณนะครับ ชอบคลิปนี้ชอบคลิปน้องถุงเงินนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์กดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้คุณยายไม่ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยน่าจะได้ถ่ายเยอะนะครับ พรุ่งนี้คุณตาก็จะไปเยี่ยมคุณยายอีกเหมือนเดิมนะครับ น่าจะมีวันละคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คุณยายไม่อยู่เนาะ คุณยายอยู่ที่สุรินทร์เนาะ อยู่โรงพยาบาลนะครับ เขาไม่ให้เฝ้านะครับผม เขาไม่ให้เฝ้าเนาะ ช่วงโควิดนี้นะ เขาไม่ให้เฝ้าครับผม คุณตาเลยให้คุณยายอยู่คนเดียว คุณตาเลยต้องกลับมาดูมาเฝ้าน้องถุงเงินด้วยนะครับ เพราะว่าได้เอาไปอาบน้ำนะครับ ฟานวิทย์อยู่ก็เอาไปอาบน้ำไม่ได้นะครับ ก็ต้องต่อน้ำสายยางออกมาให้ทานเองนะครับ ถ้าฟานวิทย์คุณตาก็ไม่กล้าปล่อยให้เอาไปคนเดียวเนาะ เพราะว่าคุณตาไม่อยู่ด้วย ครับผม สวัสดีครับผม